ณวัฒน์ฟาดเดือด น้ำเพชร อิสรีย์ ลั่นเนรคุณ พร้อมสั่งลบทุกอย่างให้หมด ณวัฒน์ฟาดเดือด น้ำเพชร อิสรีย์ มิสแกรนด์เลย ลั่นเนรคุณ พร้อมสั่งลบทุกอย่างให้หมดวันนี้ ซัดต่อไปกินความมั่นมาจากไหน จากกรณีน้ำเพชร อิสรีย์ ร้องไห้เผยความในใจ ขณะไปประกวดเวทีหนึ่ง หนูอยากลบภาพจำมิสแกรนด์ หนูไม่ได้เบลมว่าเวทีเขาไม่ได้ให้อะไรหนู เขาให้มามาก เขาให้โอกาสหนู แต่หนูอยากให้ทุกคนจำหนูในฐานะ น้ำเพชร อิสรีย์ได้ไหม ที่ไม่ใช่น้ำเพชรมิสแกรนด์ได้ไหม หนูพยายามทุกอย่างตั้งแต่ประกวดจบ ทำ YouTube ทำเพลง พยายามให้ทุกคนเห็นว่า น้ำเพชร Top ยี่สิบ มิสแกรนด์สามารถอยู่ในวงการได้ แต่ทุกคนจำหนูในชื่อน้ำเพชรมิสแกรนด์ ไม่มีใครจำชื่อหนูจริงๆเลย ต่อมาบอสณวัฒน์ อิสรไกรศีล ก็ออกมาเคลื่อนไหวฟาดรัวๆ ทั้งว่าเนรคุณ ไล่ฟาดยังผ่านไปไม่ถึงสองปี การกระทำไม่น่ารักเลย มันน่าเกลียดจนต้องให้หลุดพ้นจากคำว่าแกรนด์เลยจำได้ว่าเกิดจากแกรนด์ ความสามารถอย่างอื่นไม่มีอะไร ฉะนั้นคนจะไม่จำเป็นเรื่องอื่นนอกจากแกรนด์ กินความมั่นมาจากไหน รอให้เป็นยาย่าก่อน แล้วค่อยออกมาพูดแบบนี้ ณวัฒน์ได้โพสต์ประกาศจากมิสแกรนด์ เรื่องยุติใช้ชื่อและตำแหน่งมิสแกรนด์ของน้ำเพชร อิสรีย์ พร้อมแคปชั่นด้วยว่าให้ลบทุกอย่าง รวมถึงรูปคู่กับมิสแกรนด์ที่ยังมีสัญญาอยู่กับทางบริษัท เช่นรูปคู่กับชาลอต ให้เสร็จสิ้นไม่เกินเวลาบ่ายสองโมงของวันนี้ หากหลังจากเวลานี้หมายถึงยินดีชำระค่าลิขสิทธิ์เสียค่าใช้จ่ายทุกกรณี หากยังมีการปรากฏอยู่ จึงประกาศต่อสาธารณะเพื่อเป็นหลักฐานทางกฎหมาย